มาดูก่อนเกมทีมชาติไทยฟัดเดือดคีร์กีซสถานเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม กันนะคะ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมข่าวบันเทิงวงการกีฬาไว้มากมายค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาภายในคลิปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสนับสนุนช่องสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยค่ะ กัปตันธีราทรกล้าวทีมชาติไทยพร้อมสยบคีร์กีซสถานเก็บชัยประเดิมเอเชียนคัพทีมชาติไทย ธีราทรยันชัด ยี่สิบหก แข้งช้างศึกสปิริตทีมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว พร้อมประกาศกล้าวทีมชาติไทยจะสยบคีร์กีซสถาน คว้า สาม แต้มเปิดหัวเอเชียนคัพ เชื่อมั่นเพื่อนร่วมทีมตั้งใจมากทั้งร่างกายและจิตใจ ที่พร้อมพิสูจน์ฝีเท้าตัวเองบนเวทีเอเชีย ธีราทรบุญมาทันค่ะ แบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยชุดใหญ่ออกมาให้สัมภาษณ์ที่ห้องแถลงข่าวเมนมีเดียเซ็นเตอร์ประเทศกาตาร์นะคะ ถึงความพร้อมก่อนนำเพื่อนร่วมทีม ลงเตะในนัดเกมเปิดสนามรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ พบกับคีร์กีซสถาน ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้าย โกอุ้มกล่าวว่า เรามีการเตรียมทีมที่ดี ทุกคนตั้งใจเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ที่จะลงเล่นในรายการนี้ เรื่องเวลาที่ค่อนข้างต่างกันเท่าที่ดูทุกคนก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว สามารถปรับตัวได้ดี พร้อมที่จะสนุกกับเกมฟุตบอลในสนาม เรามุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม ผลักดันกันและกัน มีสปิริตทีมที่ดี เป็นหนึ่งเดียวกันมาตั้งแต่ถึงกาตาร์ และจะไปถึงเป้าหมายที่คาดหวังไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับคีร์กีซสถาน มีผู้เล่นที่มีความเร็วปีกซ้ายและก็กองหน้า ทางทีมงานของเราก็เก็บข้อมูลมาแล้ว แต่เราโฟกัสที่ทีมของเรามากกว่า เล่นในสไตล์ของเรา ทำเกมให้เป็นเกมของเราให้ได้ และเชื่อมั่นว่าทีมเราจะเก็บ สาม คะแนนได้ในเกมแรก และได้กล่าวปิดท้ายไว้ว่า ถึงเวลาที่จะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง เราได้โค้ชระดับเอเชียอย่างอิชิอิมาด้วย เราพร้อมจะต่อสู้ในระดับเอเชียทั้ง ยี่สิบหก คน พร้อมทั้งกายและใจ ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ และพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้แล้ว มาดูก่อนเกมทีมชาติไทยฟัดเดือดคีร์กีซสถานเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม กันนะคะ ช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาซาทาดะอิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น ก่อนเกมที่จะลงสนามฟัดเดือดทีมชาติคีร์กีซสถาน ที่มีสเตฟาน ทาโควิช กุมบังเหียน ก่อนดวลกันในศึกเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม ค่ำคืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกตามเวลาประเทศไทยค่ะ ทีมชาติไทยและทีมชาติคีร์กีซสถาน เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งเมื่อปี สอง พันหนึ่ง ที่ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และปี สองพันหก ที่เอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ทีมชาติไทยมีผู้เล่นค้าแข้งในยุโรป สอง คนได้แก่ นิโคลัส มิเคลสัน จาก โอ บี โอเดนเซ ลีกประเทศเดนมาร์ก และสุพนัทเหมือนตาของ เอ เอช ลูเวน ลีกของเบลเยียมค่ะ ทางด้านทีมชาติคีร์กิสถาน มีผู้เล่นที่ค้าแข้งในยุโรปถึง ห้า คนก็คือ เอซฮาน โทโกทาเยฟ จากซาลิอูฟาสปอร์ ลีกตุรกี คนต่อมาค่ะ เบกนัส อัลมาสเบคอฟ จากกาลาตาซารายลีกตุรกี คนต่อมานะคะ วาเลรี คิชิน จากเยนิเซ ครัสโนยาส ลีกรัสเซียค่ะ และอาลีคูลอฟ จากเมมาน โกโนลีกเบลารุสนะคะ และคนสุดท้ายค่ะ ไคเมิร์กอูเนียง เปตองลีก ลักเซมเบิร์ก เวียดนามทำให้เห็นแล้ว อิชิอิสั่งทีมชาติไทยวิ่งสู้ฟัดใส่เต็มร้อย บู๊คีร์กิสถาน เปิดหัวศึกเอเชียนคัพ รีดความเป็นนักสู้ออกมา เหมือนนักเตะเวียดนามปะทะญี่ปุ่นที่เล่นแบบไม่ยอมแพ้ ชี้อันดับโลกช้างศึกต่ำสุดในกลุ่มแต่โอกาสไม่ได้เป็นศูนย์ มั่นใจถ้าร่วมสู้ไปด้วยกันทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ได้แน่ เสียดายไร้ธีรศิลป์ชนาธิปแต่ยังมีกัปตันธีราทรพร้อมนำทัพ มาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ออกมาให้สัมภาษณ์ที่ห้องแถลงข่าว เมนมีเดียเซ็นเตอร์ ประเทศกาตาร์ถึงความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนัดเปิดสนามรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F พบกับคีร์กิสถานในศึกฟุตบอล เอฟ ซี เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้าย ในวันอังคารที่ สิบหก มกราคมหรือคืนนี้นะคะ โดยเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นกล่าวว่า หลังจากได้ซ้อมที่ไทยระยะสั้นๆ จากนั้นก็เดินทางมาซ้อมที่กาตาร์ นักฟุตบอลในทีมมีความมุ่งมั่นดี มีสภาพจิตใจที่พร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ นักเตะไทยนั้นถือว่ามีความสามารถเฉพาะตัวที่สูง แต่ที่ต้องการจากทีมชุดนี้คือ อยากให้ทุกคนเล่นทุ่มเทเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ได้เห็นดูเวียดนามเจอกับญี่ปุ่น ไทยก็เป็นทีมอาเซียนเหมือนกัน อยากให้เล่นแบบเวียดนามไม่ยอมแพ้ และมีความเป็นนักสู้ตลอดทั้งเกมเช่นกัน แน่นอนว่าการที่ไม่มีทั้งธีรศิลป์แดงดากับชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นนักเตะสำคัญสำหรับทีมทั้งคู่ เสียดายที่ไม่สามารถร่วมทีมได้ แต่เราก็ยังมีผู้เล่นอย่างธีราทรบุญมาทันอยู่ รวมถึงหลายคนในทีมเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายของทีมและทำผลงานได้ดี เฮดโค้ชวัย ห้าสิบหก ปีกล่าวปิดท้ายว่า เรายังไม่เคยเล่นกับทีมตะวันออกกลางมาก่อน แน่นอนว่าทีมที่แกร่งที่สุดในกลุ่มคือซาอุดิอาระเบีย และเรามีอันดับโลกที่ต่ำที่สุด แต่โอกาสมันก็ไม่ได้เป็นศูนย์ ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน ก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้ จากเกมที่เจอญี่ปุ่น เป็นการเตรียมทีมที่สั้นมาก แต่ก็เห็นว่าระดับมันต่างกันแค่ไหน เราก็จะเอามาปรับปรุงพยายามแก้ไขเกมต่อเกม เพื่อพัฒนาขึ้นไปทีละระดับ สำหรับโปรแกรมนัดเปิดสนามระหว่างทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก พบกับคีร์กีซสถาน ทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก สำหรับการรับชมรับฟังข่าวสารอัปเดตฟุตบอลค่ะ หากอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใด ทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ติดตามคลิปต่อไปได้ทางช่อง iStadium Football Variety สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ